สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การเยี่ยมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ที่ผมมีโอกาสมารับใช้ พี่น้องก็ถือว่า เข้าสู่โหมดประจำวันนะครับ ในการทำ อี พี ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้มีโอกาส ทำให้พี่น้องได้ชมกัน มีมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะได้นำมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็น มีดหลวงพ่อกวยที่ผมจะรีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ สวยและคลาสสิกเป็นธรรมชาติเหมือนกัน นะครับ สำหรับมีดที่อยู่หน้ากล้องก็ จะมีมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดที่ สวยมากๆ อีกเล่มหนึ่งแล้วก็มี พระขันไม้นะครับ อันนี้พระขันไม้จะไม่มีฝักนะครับ จะเป็นไม้แกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับ แล้วก็จะมาเน้นรีวิวมีด ของหลวงพ่อกวย นะครับ เป็นมีดขนาดสิบกว่านิ้วนะครับ ที่จะนำมาให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ต้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ มีกำลังใจที่ จะ ทำ อี พี ให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า พี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย ที่ ที่รักกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ นะครับ นี่แหละผมก็จะ นำมาทำให้พี่น้องได้ชมเป็นประจำได้ศึกษาความเก่า ความเป็นธรรมชาติของมีดเป็นอย่างไร นะครับ เพราะว่าการศึกษาการดูมีดนะครับ ถ้าเราดูบ่อยศึกษาบ่อย ได้ สัมผัสบ่อยนะครับ เราก็จะ มีความรู้นะครับ จะทำให้เรามีความรู้สามารถวิเคราะห์มีดได้ เป็นมีดยุคต้นยุคกลาง ยุคปลาย นะครับ เนี่ยผมก็ มีปณิธานนะครับที่จะ ทำรีวิวให้พี่น้องได้ชม เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มีดก็คือเป็น กิจวัตรประจำวันของผมอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ ก็มีความสุขนะครับเมื่อได้มาสัมผัสได้มีมา พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับมีดของหลวงพ่อนะครับเกี่ยวกับมีดของครูบาอาจารย์หลายๆท่านเลยอ่า นะครับ ไม่ว่าจะ มีดอันดับหนึ่งก็ต้องยกให้มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดเทศตราที่ ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อกันหลวงพ่อกวย หลวงพ่อโมหลวงพ่อโอนหลวงพ่อเชื้อต่างๆนะครับเนี่ยหลายๆท่าน ก็ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับแต่ละท่าน วันนี้ผมก็ มีโอกาสนะครับนำมีดหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับหรือว่าวัดโคสิตารามนี่แหละมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับก็ประมาณยี่สิบนาทีจะไม่รบกวน เวลาพี่น้องมากนะครับประมาณนี้ นะครับ นะครับนี่ก็คือบริเวณ ฝักมีดนะครับไป รัดหวายมาใหม่ ก็สวยงามแข็งแรงธรรมชาติมากๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับก็ ฝักไม้มีรอยจานชัดเจนมากนะครับรอยจาน ตัวยันและ ตัวขอมนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ย ธรรมชาติมากๆนะครับสวยงาม นะครับไม้ก็เก่า เก่าแห้งนะครับ มันวาวนะครับนี่ก็ เป็นธรรมชาติของไม้ที่มีอายุ นะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบปีประมาณนี้เลยนะครับมีดเล่มนี้เพราะว่าเป็น มีดของหลวงพ่อกวยนะครับ นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับตอนนี้ก็ให้พี่น้องได้ ชมส่วนของ ฝักก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวด้าน เรียกว่า เก่าในเก่านอกเลยนะครับนี่ดูให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับบริเวณด้านใน ก็มีความเก่าความคลาสสิกมากๆนะครับ หวายที่รัดมาใหม่ก็ สวยงามนะครับแข็งแรงมากเลย นะครับ หวายก็เป็น ไม้ ตระกูลเครือนะครับ เมื่อ อันนี้เขาก็จะนิยมมา ถักรัดฝักมีดต่างๆนะครับเพราะว่าเป็น พืชที่ มีความทนทานนะครับ ผิวของหวายนี้จะจะแข็งแรงนะครับต้องบอกกับพี่น้องนี้เลยเนี่ยเมื่อนำมา รัดอย่างนี้นะครับอยู่ได้ ได้หลายปีนะครับร่วมร้อยปีเลยแหละเนี่ยถ้า นะครับเราเก็บรักษาไว้ดีๆนะครับวันนี้ก็นำบารมีของหลวงพ่อกวยนะครับเป็น ต้องบอกพี่น้องนะครับว่ามีดของหลวงพ่อกวยก็ เป็นมีดที่มาแรง นะครับ ทุกวันนี้คนก็นิยมกันมากเหมือนกันนะครับ ผมจึงมีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับมาชมบารมีของหลวงพ่อกวยวัดบ้านแค นะครับ อำเภอสันสันบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเนี่ย นะครับผมก็จะนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมเป็นประจำนะครับ จะทำคลิปวิดีโอมาอย่างต่อเนื่องนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ ศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับเดี๋ยวเราก็มาดู ใบมีดดีกว่านะครับอันนี้แหละเป็นเอก เอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย นะครับเพราะว่าท่านก็ เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่พี่น้อง รู้จักนะครับให้ความรักความเคารพนับถือ นะครับเนี่ย วันนี้ผมจึงมีโอกาสนำมีดของท่านนะครับมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมกัน นะครับวัตถุมงคล จะได้หลากหลายนะครับเราจะได้ไม่เบื่อเนาะ ได้ดูบ่อยๆนะครับศึกษา ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำเราเราก็จะได้มีความสุขนะครับเพราะว่าเราได้ดู มีดหลากหลาย นะครับไม้ก็ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับมัน เก่ามากๆนะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาติของไม้เก่าก็แล้วก็เป็น โลหะโบราณมากๆนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ กันมีดก็จะเข้าได้สวยงาม นะครับ สวยงามมากๆเลยเนี่ย นะครับแล้วก็ยันก็ เป็นยันแบบเดียวกันกับของหลวงพ่อเดิม นะครับเพราะว่าท่านก็ ไปเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม นะครับแล้วก็มียันพระปิดตานะครับที่ชัดเจนมากเลยแล้วก็ จะมีตอกตัวยันนะครับตรงนี้อรหังพุทโธ อยู่ด้านข้าง ยันพระปิดตาแล้วก็ บริเวณหางนาคนะครับนี่ร่องรอยการตอก การเซาะต่างๆนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับคลาสสิกก็นำมาให้ พี่น้องได้ชมความสวยความงามอีก เล่มหนึ่งนะครับ นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องทุกท่านเหมือนกันว่ามีดหลวงพ่อกวยปัจจุบันนี้ก็ ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับไม่ต่างจากมีดของหลวงพ่อเดิมเลย นะครับเพราะว่าท่านก็ หลวงพ่อกวยท่านก็ได้ศึกษาการทำมีดมาจากหลวงพ่อเดิมนะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย ให้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ก็ จะมีตัวยันอิติปิโส เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่ามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ อิติปิโสเดินหน้าและถอยหลังนะครับมันจะมีความเข้มขังขลังมากๆนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันเป็นประจำนะครับ สำหรับเบอร์โทรผมก็ พี่น้องท่านใดบางทีเนาะไอเราไม่ค่อยเข้าใจก็ โทรมาโดยตรงเลยดีกว่าครับเนาะจะได้พูดคุยพูดจาทักทายกันนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สามนะครับเบอร์โทรผม นะครับมีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับสวยงามคลาสสิกเป็นหน้าเกี้ยว นะครับ สุดยอด มีดเทพสตราอีกเล่มหนึ่งนะครับนี่นำมาให้พี่น้องได้ชมความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ เราก็จะได้มาศึกษากัน นะครับให้พี่น้องเห็นกันชัดๆเลย นะครับลอง เป็น เป็นใบเหล็กนะครับอันนี้ เหล็กที่ ใบมีดเป็นเหล็กที่ ไม่ใช่เหล็กนะครับแต่ก็เป็นเหล็กที่มีความมันขาว ในตัวนะครับก็มีแต่ คราบไคลร่องรอยต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาติของมีด ที่ เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าร่องรอยต่างๆคราบไคลที่เกิดขึ้นนี้ ต้องใช้ระยะเวลานะครับไม่ใช่ว่า สิบยี่สิบปีจะได้ประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับ นี่นำมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับศึกษาความเป็นธรรมชาติ ความสวยความงาม นะครับ พระเกจิที่ สุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่ อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปกราบไหว้ นมัสการนะครับ รูปปั้นของหลวงพ่อกวย นะครับถ้าเราไปวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับคนเยอะ แทบไม่มีที่จอดรถนะครับเยอะมากเลย นะครับ เพราะว่าสรีระของหลวงพ่อกวยก็ยังอยู่ที่ ศาลาหลังที่ หลังตรงกลางนะครับ บริเวณทางเข้าวัด นะครับอยู่ด้านหน้าเข้าไปก็จะเจอ รูปปั้นของหลวงพ่อกวยนะครับที่พี่น้องไปสักการะบูชา บริเวณตรงนั้นนะครับ คนหลั่งไหลไปอย่างมากมายเลยนะครับนี่ด้วยบารมีนะครับพี่น้องก็ให้ความรักความศรัทธาหลวงพ่อ นะครับวันนี้ผมก็ จึงถือโอกาสนะครับนำมีดหลวงพ่อกวยมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับสวยงามและคลาสสิก ธรรมชาติ นะครับ บริเวณกันก็จะแห้งนะครับเป็น ช่างเข้ามีดนี่ก็ นะครับช่างยุคนั้นส่วนมากมีดของหลวงพ่อกวยก็จะเป็น ช่างนางลือนะครับ เป็นช่างประจำหลวงพ่อ ที่ตอกมีดให้หลวงพ่อมา หลายปีนะครับ เนี่ยต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยจริงๆแล้วหลวงพ่อกวยนะครับอักขระอะไรต่างๆในท่านจะ ตอกด้วยมือท่านเองเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็มาดูนะครับมันก็จะสวยงามคลาสสิกธรรมชาติอย่างนี้แหละ นะครับก็ขอขอรบกวนเวลาพี่น้อง นะครับก็ไม่เกินยี่สิบนาทีหรอกครับเนี่ย นำสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันเป็นประจำ นะครับ คนเราตื่นเช้ามาก็ โหมด เขาเรียกว่าเข้าโหมดปกติคือกิจวัตรประจำวันนะครับ อาบน้ำไปทำงานกันนะครับชีวิตคนเราก็ ต้องต่อสู้เพื่อ ความอยู่รอดนะครับดิ้นรนทำมาหากิน นะครับความสุขของคนเรามันก็อยู่ที่ใจนี่แหละถ้าจิตใจเราสงบ ไม่เบียดเบียนใครไม่อิจฉาไม่ริษยาใครนะครับ จิตเราก็จะมีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ความสุข นะครับเขาเรียกว่า บุญนะครับบุญก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา นะครับบุญก็คือความสุขกายสบายใจ นะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่โชคดีอีกวันหนึ่งนะครับที่มีโอกาส นำมีดหลวงพ่อกวยมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับ สวยงามและคลาสสิกธรรมชาติมากๆนะครับ นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับวันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกผมก็จะไม่ใช้ เวลาเยอะนะครับเพราะไอ้เพราะว่าบางทีบางท่านก็ เนาะ ไม่มีเวลาจะดูนะครับด้วย ภาวะต้องทำมาหากิน ทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับผมจึงขอจบการรีวิว มีดหลวงพ่อกวยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท้ายสุดก็ขอบารมี คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะครับคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านจงปกปักรักษาพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอให้สิ่งนั้นจงประสบความสำเร็จสมความปรารถนา จงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ